สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไป รับชม คลิปรวมเซียนชุดที่2ได้อครับผมช่วงบ่ายครับพี่น้องเนาะครับ พ่อไพบูลย์สายบนครับผมแต่ว่าเพิ่นจะปรับเป็นเลขบนล่างครับพี่น้องเนาะลอง พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ เอา ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข บนล่างพ่อไพบูลย์ครับผม นำเชียร์พารวยกะ ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับ บอกกันเกินไว้ครับพี่น้องเนาะพอว่างวดนี้ยังไงต้องเข้าครับผมครับพิจารณาเบิ้ง เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตำลาวพ่อไพบูลย์งวดวันที่ 3 กันยายน 68 กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้ำเจี๊ยบพารวยครับ
ครับพ่อ ครับ เอามาสู่ต่อดูพ่อครับผมตำลาวครับ
ครับ ไอ้หวยฝันปัดไปเขา ตำเล่าซ้ำตัวเนาะ
หวยฝัน
เออหวยฝันเนี่ยพ่อฝันเนี่ยได้จับตะปูนไหม
ครับพ่อ
ออกตำเล่าซ้ำหวยไทยเขาบ้างหวยไทยเบอร์รถเกือบมาเนาะครับเนาะ35
แม่นโอ้ย
358
แม่นอยู่พ่อครับผม
เกือบมารถห้องอยู่ซื้อกับห้อง
ประมาณ35คักน้องพ่อเนาะ กับ 58ครับ
ครับ
เสียดาย
ตำเล่ามื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเด่นเด่นบนล่างครับผม
เด่นบนล่างครับ
1368
1368
ครับดึงเด่นเด่นมากนะ1กับ6ครับ
เด่นมาก1กับ6ครับผม
เดี๋ยวพ่อว่างให้3ชุดเนาะ
ครับ
11 16 18
11 16 18
เอ้ยส่วนหลักร้อยนั่นน่ะดึงเด่น2ตัวเพราะมันดึงเด่นมาเข้า2งวดแล้วเนาะ
ครับ
มันเอา2ตัว พ่องวดนี้เอา4กับ7ครับเด่นหลักร้อยครับ
เด่นหลักร้อย4กับ7ครับ
ครับ3ตัว2ชุดครับ
3ตัวบนนะครับพี่น้อง
411
411
716
716ครับ
ครับก็มีแค่นี้แหละครับผม
พอตอนนี้พอ มัก คู่ใดแห้งๆพอระวัง1 11 16 18นี่ครับ
มัก มันออกเบิ้ลนี่ดีเนาะครับเนาะมัก11กับ16นี่แหละครับ
ครับพ่อ ออกเบิ้ลดีดีครับพี่น้อง 11กับ16ครับ เอาสามคู่ว่าหลายครับพี่น้องเนาะสามคู่ว่าหลาย กันไว้หมดเลยครับ18นำ นี่แหละครับ พ่อไพบูลย์ แต่ว่า มีฝันแน่ว่าพ่อตอนนี้
ยังครับฝันต่องวดก็ยังบ่ฝันครับว่า
ครับผม
มื้อใดฝันก็สิบอกเข้ามาเชียร์ครับ
ได้ครับพ่อครับผม เอา สำหรับ แนวทางตำลาวของพ่อมาแล้วครับผมเอาถามข่าวๆทั้งผลให้พ่อฝนเป็นยังไงทั้งผลครับ
<laughs> ฝนตกน้อยหน่อยทั้งร้อยเอ็ดนี่ทั้งเกษตรครับ
นี่แดด โอ้ บ่แห้งทางเพียนเนาะพ่อเนาะทางอีสานเหนือนี่ตอนเหนือ มีอยู่
ตอนบน
ครับตอนบน รู้สึกว่าสิท่วม
หนักมันบ่ทั้งอุดร
อุดรก็มีแน่อยู่พ่อแต่ว่าสิสู่ทางหนองบัวบ่ได้หรือว่า แถบเลยครับ
ครับทั้งเลยทั้งหนองบัวลำภูไปพุ่น
แม่นครับผมหม่องใดที่มีภูเขาครับพ่อไหลบาลง
แม่นแม่นอยู่ครับ
ครับ หนองบัวซ้อก็ติดอยู่ครับพ่ออุดร มีภูเขา
ครับผม
ครับ เอาครับพี่น้องเนาะ แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ นำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อ อยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับมา ด่วนๆครับพี่น้องเนาะครับ พอดีพอ ไปหาปลาครับผมปกติครับแล้วก็เพิ่นก็เลยมาให้แนวทางหลังจากที่ อันได้ ขายบ่ว่าจะเป็นพวกปลาซิวหรือว่ากุ้งครับผมหรือว่าปลาหลายๆอย่างพอเป็น นักหาปลาตัวยงเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะตำลาว พ่อไพบูลย์ครับ ครับ3 กันยายน 68 เด่นบนล่าง1368ครับเด่นบนล่าง1368เด่นมาก1กับ6ครับพี่น้องเนาะเด่นมาก1กับ6 2ตัวบนล่าง11 16 18ครับผม หลักร้อย4กับ7 3ตัวบน411 716ครับผม411 716สำหรับตัวเน้นของพอได้อครับผมคือ11กับ16แต่ว่าก็ไม่เชื่อว่า3คู่นี้อย่าลืมครับพี่น้องเนาะอีกคู่หนึ่งก็คือ18ครับ นี่แหละครับผม แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับงวดวันที่3 กันยายน 68เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันกับแนวทางตำลาวที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วนำเชียร์กับกองมาเชียร์ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแม่เถาะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับขึ้นมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มท่าหนาค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ